ไปที่จังหวัดสุรินทร์กันบ้างค่ะในเรื่องของสวพบปะประชาชนนะคะลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะเยี่ยมชมสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีที่บ้านหนองบัวอำเภอท่าตูมค่ะ วันนี้นะคะที่บ้านหนองบัวค่ะตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นี่แหละค่ะนายวันลบตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภาหัวหน้าคณะเดินทางพร้อมคณะค่ะรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คนลงพื้นที่ตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะเพื่อเยี่ยมชมการดำเนินงานของบ้านหนองบัวในฐานะสุดยอดชุมชนต้นแบบค่ะ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีพร้อมกับพบปะรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากกลุ่มคนเลี้ยงช้างและกลุ่มต่างๆในประเด็นของการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชนค่ะ
ค่ะชุมชนคุณธรรมบ้านหนองบัวนะคะได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็ได้ขับเคลื่อนโดยใช้หลักบวรบ้านวัดโรงเรียนโดยเฉพาะคชศาสตร์ชาวกล้วยค่ะที่วัดป่าอาเจียงเนี่ยซึ่งได้รับรางวัลโครงการดีเด่นในการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมค่ะโดยในวันนี้นะคะทางคณะก็ได้ลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านทอผ้าไหมบ้านท่าสว่างตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองค่ะและในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะร่วมประชุมหารือประเด็นต่างๆทางด้านการเกษตรในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะที่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ค่ะ